จานก็บอกกลมมากเลย
1 2 3เดี๋ยวนะ ยังมีเยอะนะครับ
ผู้ว่าราชการเมืองหางโจวนะฮะอันนี้คือบริเวณไร่ชานะของหมู่บ้านชาเขียวที่มีชื่อเสียงของ
นี่ไงเด็ดยอดๆเนี้ย
หวังโจวหางโจวนะฮะ
โอ้ยเขาเปิดแล้วก็ให้เราเก็บแหละ
เป็นหมู่บ้านในหุบเขา นะครับตามไหล่เขาทั้งหมดนี้จะเป็นไร่ชาหมด วิธีเก็บใบชาเขาบอก ใช้สาวพรหมจารี ใช้ริมฝีปากเก็บ นะ โอเคนะครับ อยู่ในหุบเขาเป็นหมู่บ้านที่ปลูกชามานับร้อยปี
มันม้วนม้วน
ขึ้นมาไร่ชาบ้านไร่ชาเขียว ทั้งหมดนี้จะเป็นไร่ชานะโอ้แต่แมงเยอะจัง พวกแมงวี นะครับตามไหล่เขาหุบเขาที่เสียงบอกสมเด็จพระเทพเสด็จมาเมืองจีน ก็จะต้องมาที่หางโจวมาชิมชาที่ตรงหมู่บ้านตรงนี้ นะครับเขาบอกหมู่บ้านแถวนี้จะเป็น ชาวสวนชาที่ร่ำรวยมีฐานะดี นะฮะ เห็นว่าแมงบินอยู่ในจอเต็มไปหมด ไปเข้าไปแล้ว ตอนนี้เรากำลังเข้ามาชมการวิธีชงชาสาธิตการชงชา
และชานี้นะครับชาเขียวนี้นะครับชาบ่อน้ำของเรานี้นะครับก็จะเป็นชาประจำชาติของประเทศจีนนะครับ
ตามหมู่บ้านน้ำชานะที่เรามาถ่ายรูปเมื่อกี้นี้
今天我们请各位喝到的茶呢，是这边这个等级的茶，4月5号清明节之前采摘的 A 等龙井。这个呢是4月5号清明以后采摘的。
ตอนนี้เรากำลังเข้าชมการแสดงของซีหูนะฮะ ทุ่มหนึ่งรอบทุ่มหนึ่ง ประมาณทุ่มหนึ่ง ซีหู โอเคนะฮะคณะเรากำลัง